อาจารย์ครับเอ่ออาจารย์สุรชัยเรียนถามหน่อยเถอะว่าไอ้กรณีที่ที่มีการเอ่อ การถอดรัสเซียออกจากระบบ SWIFT เนี่ยนะครับ Society for Worldwide Interbank Financial Telecommunication เนี่ย มันมันจะทำให้เกิดการแกว่งของระบบการเงินยังไงในเมื่อระบบ SWIFT เนี่ยไทยก็เป็นสมาชิกด้วยนะครับแล้วก็มีสถาบันการเงินทั้งโลกเนี่ยเป็นสมาชิกอยู่หมื่นกว่าแห่งเนี่ยแล้วยังไงฮะตรงนี้เนี่ยถ้าถ้าคนทำมาหากินแล้วมีธุรกิจธุรกรรมข้ามชาติเนี่ยจะต้องทำยังไงเนี่ยจะแนะนำกันยังไงครับอาจารย์จะจะจะไปยังไงจะต้องทำเอ่อ forward cover จะต้องทำอะไรต่อมีอะไรเพื่อเพื่อประกันความเสี่ยงยังไงฮะอาจารย์สุรชัยในฐานะที่เป็น
ก็
Mister Banker เนี่ยฮะ
เอ่อเรื่องถ้าถ้าในกลุ่มผู้ส่งออก
เออ
ซึ่งก็ตอนแรกก็เป็นห่วงนะ แต่ว่า
ครับ
ครับ
ฟังจากท่านรัฐมนตรีพาณิชย์บอกว่าเราส่งออกไปน้อยนิดไม่ต้องไปตก
อืม
อืม
อกตกใจมากนัก
อืม
ก็ก็คิดว่าอาจจะมีผลเอ่อ อาจจะมีผลแต่ถ้าไอ้ volume หรือปริมาณมันไม่เยอะ นะครับมันก็คงจะเป็นเฉพาะ
อืม
sector เฉพาะ
อืม
กลุ่มธุรกิจ นะครับแล้วก็
อืม
เฉพาะรายมากกว่า นะครับ
อืม
ถ้าถ้ามาแตะถึง เอส เอ็ม อี เลยคงน้อย
อ่าอ่าคนตัวเล็กอาจจะไม่ถูกกระทบตรงนี้
แต่ว่า โมเมนตัมมันคงจะพันถึงนะเพราะตอนนี้ตอนนี้ก็ไม่รู้นะว่าเราเชื่อข่าวใครได้บ้าง
อืม อ่าฮะ
เพราะบางคนก็บอกว่า ดีเห็นเห็นข่าวอันหนึ่งนะไม่รู้ว่าเป็น
เออ
fake news เปล่า
ครับ
บอกโอ้ เสียเสียท่าแล้วเสียอีกแล้วคือไปไปปิดในช่องนี้ไปก็ชักดาบเลยไม่ต้องจ่ายหนี้เลยหกหมื่นห้าพันล้านเหรียญ
อืม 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 อ่าฮะ
อืม
เออก็เราก็ไม่รู้อีกข้อเท็จจริงเป็นยังไงเพราะว่าหนี้หนี้ขนาดไหนเราก็ไม่รู้
ครับ อืม
นะครับเขาบอกไม่เป็นไรไม่
อืม
SWIFT ก็ไปใช้ของ ซี ไอ พี ของจีน
อืมของจีน อ่าฮะ
เอ่อซึ่งเขามีรองรับอยู่แล้ว
ครับ
เราก็ไม่รู้ว่าระบบการเงินโลกเนี่ยเขา
อืม
เขาเขาซ้อนกันไว้ขนาดไหนแต่คิดว่า
อ่าเออ
คิดว่ากลไกนี้เขาน่าจะอ่านออกกันตั้งแต่แรกก่อนที่จะทำอะไรแล้ว
ครับ
นะครับยุคนี้มันไม่ประเภทตะลึงตึงๆไปก่อนแล้วค่อยไปแก้ปัญหาเฉพาะหน้านะแต่ว่าทุกอย่างเป็นไปตามกลไกตลาดนี้
อ่าฮะ <laughs> อ่าฮะ อืม
ประเทศอื่นก็อาจจะไม่ใช่สูตรนี้ก็ได้
ครับ
ครับเออ
นะครับเพราะฉะนั้นอาจจะมีผลกระทบแล้วก็ต้อง
อืม
ประกันความเสี่ยงไว้เห็นด้วยว่าต้องทำครับซึ่งก็หวังว่ามันจะเป็น
อื ม อืม
short term
ครับ
<coughs> ดูดูแล้วอาการก็แต่ละวันก็ทวีความน่ากลัวขึ้นเรื่อยๆ
อืม อืม
เพราะว่าสงครามแลดูเหมือนมันก็จะขยับตัวแผ่กว้างไปเรื่อยๆนะครับรุนแรงไปเรื่อยๆก็ต้องเผื่อใจไว้หน่อย
อ่าฮะ อืม อืม
นี่ไอ้ตรงตรงนั้นเนี่ยผมคิดว่า ผมคิดว่ามันไม่ panic ตลาดส่งออกเนี่ยไปรัสเซียหรือไปตะวันยุโรปตะวันออก
อืม อือฮึ
มันยังไม่ panic ที่จะเกิดขึ้นแรงและเร็วเท่ากับ panic ในประเทศ
อืม
ผมคิดว่านี้คนดูข่าวคนติดตามข่าว
อะฮะ ครับ
แล้วก็สื่อบางช่องก็ค่อนข้างจะแบบแบบ
อืม
แบบแรงอ่ะ
อืม
อันนี้ผมคิดว่ามันจะเกิดอาการ
ครับ
panic นะครับในประเทศนะครับเอ่อเอ่ออย่างน้อยแน่นอนอย่างที่อาจารย์นารักษ์พูดเขากลัวแน่เรื่องเศรษฐกิจ
เออ อือฮึ อืม
กลัวเรื่องกระเป๋าเงินบางคนก็ไม่รู้จะกลัวไปทำไมหรือว่าเกินความกลัวไปแล้วเพราะกระเป๋าเงินตอนนี้ก็ไม่มีเพราะว่าสองปีมานี้โดนโควิดกระแทกแทบตาย
อืม อืม อาสูบไปหมด อะฮะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยจริงๆก็ย่องย้อนกลับมาว่า
อืม
บรรยากาศอารมณ์ mood and tone ในประเทศเนี่ยต้อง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 
อืม
รัฐบาลต้องเหนี่ยวรั้งอันนี้ไว้ให้ได้
ครับ เออ
ก็บางอย่างเนี่ยมันอาจจะเป็นน้ำจิ้มมันอาจจะเป็นเขาเรียกอะไรอ่ะเป็นตัวเอ่อน้ำอะไรน้ำหล่อเลี้ยงชโลมใจบ้าง
อืม อืม
เช่นนะครับเช่นเรื่องอัตราดอกเบี้ยอย่างเงี้ย
อืม
ท่านนายกก็สั่งไปตั้งนานแล้วเรื่อง
ครับเออ
ไอ้บรรดาหนี้ครัวเรือนน่ะ
ครับ
ก็ควรจะใช้จังหวะนี้อย่างน้อยก็ลดลงมา
อืม
ลดเพื่อลดต้นทุนเงินในกระเป๋าคน
อืม
นะครับแบงก์รัฐปล่อย เอส เอ็ม อี
อือฮึ
ก็ลดสักสลึงห้าสิบตังค์เป็นน้ำจิ้มเนี่ย
อืม
mood and tone ก็จะดึงลงมาว่าอย่างน้อยให้เหลือเงินในกระเป๋าให้เหลือเงินในธุรกิจ
ครับ อืม ครับ
เอาไว้หมุนเวียนทดแทนในที่น้ำมงน้ำมันมันขึ้น
อืม อืม
ไอ้ไอ้พวกนี้เราคิดว่ามันอาจจะทดแทนกันไม่ได้เป็นเม็ดเงินเป็นพันล้านหมื่นล้านนะแต่ว่า
ครับ
mood and tone ยังพอพอช่วย
เออในเชิงจิตวิทยา
จิตวิทยามวลชนจำเป็นจิตวิทยาเศรษฐกิจเนี่ยตอนนี้ผมว่าสำคัญสุด
อะฮะ ครับ อืม ใช่
เพราะว่าเจอทั้งต่างประเทศเจอทั้งในประเทศเจอทั้ง
อืม
ข่าวเศร้าเจอทั้งโอ้โห
อืม
ว่ามันกรอบอะ
ครับ
นะครับแล้วก็สินค้ากระดานหน้าขึ้นพี่พี่บ๊วยวิเคราะห์เรื่องแก๊สเรื่องไฟฟ้าเนี่ย
อือฮึ อา
กลัวคนหัวลุกอีกแล้วเดี๋ยวค่าไฟขึ้นอีกแล้วเอฟ
อามันมาแน่
ทีจะมา
ๆ เออ มันมาแน่
ครับ
ๆ อะฮะ
คนก็อ่านออกอ่ะอ่านพวกนี้ออกฉะนั้นเนี่ยผมคิดว่าทีมเศรษฐกิจท่านนายกท่านนายกอาจจะไม่มีเวลาคิดนะแต่แต่ลูกทีมท่านอาจจะต้องคิดเพียงแต่ว่าไอ้
ครับ เออ ครับ อืม
mood and tone เนี่ยผมก็จะกลัวกลัวว่าระบบราชการจะไป wait and see ด้วย
อืม <laughs>
เพราะว่า เพราะว่ามันจะใกล้ใกล้ใกล้ท้ายท้ายรัฐบาลนะ
อาๆ
อืมใช่ใช่ใช่
ๆๆ ครับ
ข่าวการเมืองก็แรงเหลือเกินเรื่องยุบสภาเรื่องนู้นนี่นั่นพฤษภา
อืม
อืม
นี้
ครับ
บรรดา
เออ
เกียร์ออโต้ไม่ว่าเกียร์มือไม่ว่าแต่เกียร์ว่างนี่มาแล้ว
<laughs> ครับ
<chuckles>
ยิ่งไปใหญ่นะอาจารย์
เกียร์ว่าง แล้ว แล้วใส่เบรกด้วย
เกียร์ว่างใส่เบรกอืม
ยิ่งไปใหญ่เลยนะอาจารย์
เข็นก็ไม่ไป <laughs> เออ
ประชาชน mood and tone มันไม่ได้อยู่ใช่ไหม
อืม
ครับ
กลัวเศรษฐกิจกลัวขี้ขึ้นสมอง
อืม
เอส เอ็ม บี ก็ไม่รู้จะหันลีหันซ้ายไปพึ่งใครตอนเนี้ย
อืม
อืม
ก็ต้องพึ่งตัวเองกัดลิ้นกัดฟันกันไป
ใช่ ใช่
ในขณะที่ ผู้ที่อาจจะกระทบน้อยสุดคือระบบราชการก็อาจจะ
อืม
อาจจะมีความคิดอีกแบบหนึ่งหรือว่าจังหวะที่อาจจะทำให้เขารู้สึก
อือฮึ
บุกช้าลง
อืม
aggressive ช้าลงเหมือน
อือฮึ
เหมือนยุคแรกๆเนี่ยอาจจะ
ครับ
อืม
นะมันประดังเข้ามา
ครับ
เพราะฉะนั้นวันนี้ชวนหาเรื่องเราก็อยากจะบอกว่าเนี่ย
อืม
จิตวิทยาเศรษฐกิจเนี่ยคือหัวใจที่เราอยากจะแนะนำให้
อา
ท่านนายกถ้าได้ยินนะครับ
ครับ
ครับ
อืม
บางที action อะไรเล็กๆน้อยๆนิดๆหน่อยๆนะครับ
อืม
อย่างเช่นบอกว่า สิบหน่วยงานรัฐวิสาหกิจนั่งลงไปแจกน้ำแจกอาหารให้กับ
อืม
อืมอืม
พี่น้อง
ครับ
ภาคใต้ที่ประสบอุทกภัยแค่นี้เนี่ยมันก็เกิดพลัง
อืม อือฮึ
เกิดกำลังใจเกิดอะไรเข้ามา
ครับ
เห็นไหมฮะ
ใช่ ๆ
ก็แนะนำไว้ไว้เป็นแนวอย่างนี้เชื่อไม่เชื่อไม่เป็นไร
เออ ครับ อืม
นะครับก็ฝากไว้ครับ